เหลืออีกเวลาบ่หลายครับ
เอามามามาเรามา
ประมาณอีก
เรามางานของดีรัตนวาปีนะครับ
ยี่สิบนาทีโดยประมาณ
นี่มา
ทางคณะโดยทางโบสถ์
งานของดีรัตนวาปีงานสับปะรดฉ่ำหวานนะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากสวนจ้านี่จากบ้านกุดลึกจ้า
โดยทาง พี่น้อง ในทุกคนในเวที ไปเรื่อยๆครับ
นี่มะ นี่นะครับเอ
เพื่อไปฮอดเวลา
อ
สมควร
จ้า
เวลาลงที่
มังคุดนะฮะมังคุดแซ่บๆจ้าแล้วก็เงาะนี่นะฮะแล้วก็มีมะไฟด้วยนะครับนี่
เป็นเมื่อลาพาจากพี่น้อง ในช่วงฝนจะตกบ่ตก
มามามา
คือสิบ่ตกดอกเนาะ
จ้าโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิดว่าคือสิบ่มีฟ้ามีฝนดอกปี
เอาเพิ่นแถมเพิ่นแถม
ปีใดกับปีนั้น
<laughs> ได้เป็นของฝากได้เป็นของฝากจ้า
ตกว่าห้ามจักเทื่อเลยพี่น้องปีไก่กับบ่ห้าม
อ่าแล้วมางานสับปะรดนี่ก็จะมีจากสวนลุงตั้นนะครับมีนี่นี่ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสับปะรด จากหลายอย่างมีมะม่วงสดนะผลไม้สดนี่ จ้า สับปะรดกวนนี่ฮะสับปะรดกวนเนี่ยคุณหมอกำลังอุดหนุนสับปะรดอยู่ จ้า งานมีถึงโอ้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับเออ จ้า นี่อันนี้จากบ้านหนองคอนจ้า จ้า อันนี้สี่โลร้อยนะครับสี่โลร้อยมีหลายๆร้านเดี๋ยวให้ชม อ่านี่ท่านนายอำเภอรัตนวาปีคนใหม่ล่าสุดนะครับ มาครับผม
สดจากโพนพิสัย
อ่า
เรียนเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ จ้า
จากตัวแทนจากน้องพอแล้วครับ
มามาช่วยกันครับช่วยกัน จ้า อ่านี่ตัวนี้จะเป็นพญานาคเป็นงานประติมากรรมไม้ไผ่นะฮะนี่เทศกาลของดีอำเภอรัตนวาปีนะครับสับปะรดฉ่ำหวาน โอ้ยทำใหญ่ทำสวยมากเลยนะครับสวยมากสวยมาก อ๋อ นี่ของดีอ่าดีดีเนี่ยมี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 ป้าย มีป้ายให้ยกด้วยน่ารักน่ารักนะครับ เชิญครับเชิญครับท่านนายอำเภอกับคุณหมอมิวนะครับมามาวันนี้คุณหมอมาร่วมกิจกรรมดีๆโอเคเชิญครับ อ่าอ่ะ โอ้ยรูปใหญ่สวย ครับ น่ารักเลย นี่ได้เห็นมุมกว้างนะเนี่ยเขาทำเป็นพญานาค สวยมากเลยสวยสวยสวย อ่างานของดีเมืองรัตนวาปีนะครับ ลำมงชาวบ้านจ้า งานสับปะรดฉ่ำหวานนะครับ ของดีรัตนวาปีนะครับ มามามา
ตำบล หมู่บ้านหกสิบสองพอดี หนึ่งตำบลรัตนาวาปีเท่าผู้สาวเขาก็มีพอผู้สาวงามก็มีพอ ตำบลรัตนาวาปีก็มีสิ่งดีหลายหลากมีบังไฟพญานาคในวันออกพรรษา บ้านนกแก้วตาลสูงงามตาบ้านละปีก็สุดสวยโสภาขอเชิญท่านมาดูของไฟ บ้านนาม่วงก็มีหนึ่งสถานคำว่าตำนานแกลงสมโลกตะวันยามแลงริมโค้งสมแกลงหน้าทันธนา ผู้คนหลังไหลเลียนลากสมบังไฟพญานาคในวันออกพรรษา กลางวันสมแข่งเรือนาวา
จ้าอยู่ที่งานของดีเมืองรัตนวาปีนะฮะงานสับปะรดฉ่ำหวานจ้าก็จะเป็นถนนอาหารนะครับเป็นคาราวานสินค้าต่างๆนะครับ
ทีมงานทัพไทยนะครับผมนะครับทีมงานศิลปินแห่งชาตินะครับผมท่านเกียรติมาสองรอบนะครับผม นะครับผมแล้วก็ คุณพันนีนะครับผมสินสิรินะครับผม
โอ้หอยดองหอยดองแซลมอนแซลมอน
มาสามรอบครับผม
จ้าลูกชิ้นยำต่างๆรองทงรองเท้านะทางโน้น
ท่านเกียรติมาสองรอบนะครับผม
จ้า อันนี้ก็เป็นตำนะตำตำ เป็นตะแซ่บเป็นตะแซ่บ
โอเคครับผมก่อนที่จะของเรารอบนี้นะครับผม ผมกับกันไม่แล้วกันนะครับผมจะขออนุญาตนะครับผมเข้าสู่พิธีการของเราแล้วกันนะครับผมในรอบนี้ก็เป็นของพิธีกรของเราแล้วกันนะครับผม
ก็จะมีเครื่องเล่นนะฮะชิงช้าม้าหมุนอยู่ด้านหลังโน่นนะครับเนี่ย ปาป้องปาเป้ายิงปืน
สุนทรธนากุลประธานในพิธีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ อ่า
ว้าวเปิดงานแล้วนะครับ น่าก็จะเป็นงานคืนสุดท้ายของของดีรัตนวาปีนะครับ
ครับผม ครับลำดับต่อไปนะครับ
งานสับปะรดฉ่ำหวานที่อำเภอรัตนวาปีนะครับมา
ท่าน ประธานนะครับจะมอบ งบประมาณในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญท่าน
ซองซองซองให้แล้วเหรอครับซอง
นายอำเภอแล้วก็ท่านประธานชมรมนะครับ